You know Lust got them hits, right?
No myself and I proved it. Yeah. Bet on myself and I proved it. I know the industry ruthless. I'm really a threat, a nuisance. The Chevy a drop it is ruthless. Think I'm the one and I proved it. I know the industry foolish. Think you see in the movies. It really ain't drop it, I be coolin'.
เป็นไง รถผม นุ่มๆ ขับสบาย เจอกันครับ Honda เหมือนกัน
Call up the label, say give me a lot. My life a movie like Steven Seagal. Regular scheme it, I leave it to y'all. I gotta hide when we in the mall. The bigger you are, the harder.
แอดแอดแอดตอนนี้เราได้มาถึงงาน Honda Night แล้ว <laughs> ที่นี่นะน่าจะเป็นตลาดกม8 Walking Market ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรถกัน ขณะนี้เราได้จับตัวประกันไว้หนึ่งคนแล้ว
นะวันนี้เป็นงานของ Honda Night นะครับ งาน Honda Night นะครับ จัดขึ้นที่ Walk อะไรวะ Walking Market นะครับกม 9 นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Honda ทุกรุ่นนะครับ นี่นะครับ มีทั้งตัวนอกนะฮะ ตัวนอกตัวในนะครับ นี่ครับซีวงซีวิกแตกนอกแตกในบ้าบอแล้ว โอ้ นี่ K9 นะครับ นี่พีรูดนะครับ โอ้ นี่บล็อก B ครับบล็อก B ก็แรงเหมือนกันนะครับในค่าย Honda นะครับ นี่นะฮะ มีสติ๊กเกอร์ Red Bull ด้วยวันนี้เราก็มาเดินเล่นกันนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ก็top ในตอนนี้เลยนะครับ FC FK นะครับ DC2 ฮะ นี่ก็ DC2 ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ DC2
Bled, the gutters are red, blood in the streets, check the receipts, yeah. While some feet some got nothing to eat, we call it peace. View from the good seats, the hood streets on fire. Empire say that's how it should be. Not a bug, but a feature. Become what they teach you, and you rise with no love for the creatures.
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสนิมบาดมือ โอ้ยแหลมเหมือนกันนะครับเนี่ย
Supersize when it comes to who live, who dies, and who decides. Take a good look under the hood. The motor's fueled by the blood of fools till it's understood. The man behind the curtain spitting out the version, turning every person to an enemy.
เฮ้ย ขึ้นกระจกทำไมอ่ะ เจ๊หนูกลัวลูก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก จะไม่ จับมือกันจับมือกัน โอ้ยน้องกลัวผมว่า E G นะครับ โอ้เดินหอบมาเชื่อสงสัยเหนื่อย ผมเดาว่านะครับ น่าจะเป็น K K20A นะครับ นี่ก็ซิ่งเหมือนกัน นะครับ เครื่องนะครับโอ้โหลิ้นเลิ้นโทดงโทดะ นะครับสกังทูนะครับเคจูน ครับโอ้โหนี่น่าจะแรงอยู่ครับน่าจะ200กว่าม้าน่าจะเห็นอยู่แล้ว standard ก็มี เราไปหาตัวเจ็บๆดูดีกว่าแต่ถ้าไม่เจ็บแล้วผมกวนมากผมอาจจะเจ็บเองก็ได้ฮะ
They disguise as unity, and y'all so lost in conspiracy theories that you can't see the obvious conspiracies clearly. Take a good look under the hood.
โอ้นี่ตัวนอกเลย เป็น Accord Van ใช่ไหมฮะเขาเรียก นะฮะนี่ก็หล่อเหมือนกันฮะหล่ออยู่ นะฮะเป็นแวนนะ
Especially what's sacred. Knowledge is king.
อยู่แก๊งไหนครับเนี่ย หวานเจี๊ยบนะครับ เหมือนกันครับน่าจะเป็นเบาหวานคู่ แซวเล่นนะครับพี่ <laughs> ผมว่าน่าจะโดนติดตรงนี้ฮะแซวพี่เขายับเลย นี่ฮะตอนนี้เรามาอยู่โซนด้านในนะครับเดี๋ยว ไปดูพวกแบบอ c เซสซอรี่ขายของเกี่ยวกับ Honda ล้อมงล้อแม็กเบรกเบิกแบบทุกอย่างนะครับ part ตรง part แต่งข้างในดีกว่าป่ะ นี่ฮะ เบาะ belt โหของ Honda เพียบเลย ว่าแล้วก็ น่าจะอยากได้สักชุดนะ สักคันอะไรเงี้ยน่าจะดี เนี่ยฮะฝั่งนี้ก็จะเป็น part แต่งนะฮะล้อยางนะฮะ Data Tech Thailand นะครับ มาเลย ฮะฝั่งนี้จากไหนครับเนี่ย
ไฮโยคอสตูไมครับผม
อ้าวโห
ครับ
ขายอะไรบ้างครับพี่
ขายก็ของสำนักครับคันโจอะไรเงี้ยแล้วก็ของแต่งญี่ปุ่นครับ
อ๋อของแต่งญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ถ้าน้องๆสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
ยินดีครับ
นี่นะครับอยู่ในทางเดินนะครับอยู่ในทางเดินโอ้โห ขายอะไรครับเนี่ย อะไรนะครับ น้ำยาเคลือบเงานะครับแหมผมเลยอยากเคลือบจริงๆผมจะเคลือบให้ เคลือบคนครับขอบคุณนะครับ มีเสื้อด้วยนะฮะมีเสื้อผงเสื้อผ้านะฮะของพี่เขานะครับจากเพจไหนเนี่ยครับพี่ อ๋อเปิดวอลแบงคอกนะครับก็คือน้องๆสนใจก็ได้นะครับเนี่ยฮะจากนะเห็นป้ายพี่เขานะครับเราสามารถที่จะแบบแอดสั่งได้เลยนะครับขอบคุณครับโอ้โห ว่าไปแล้วก็เบาะอีกแล้ว ถูกกันที่ไหน แม่อยากได้จริงๆ โห น้องๆครับดูราคาก่อน 40,000 58,000โหคือชีวิตผมเกือบด้างชีวิตเลย ส่วนใหญ่ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ขายของแต่งอ c เซสซอรี่เกี่ยวกับรถยนต์ Honda นะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะแบบมาเลือกช็อปได้นะครับ ในฝั่งนี้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยฮะ ก็สามารถใครถูกใจก็ยกกลับบ้านได้เลยครับจ่ายตังค์ด้วยนะพี่ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะไม่จ่ายตังค์เดี๋ยวพี่ก็ตีเอาฮะนะฮะ เนี่ยฮะ โหนี่ก็รถแข่งนะครับ ก็น่าจะของ 4 Lab นะฮะเดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์ผู้จัดกันนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ปั๊บครับผมหรือว่าปั๊บ Honda Night ครับ
ครับ ทำไมถึงได้จัดงานนี้ขึ้นมานี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
โอ้โหถ้าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ 10 ครับเพราะว่า
อืม
งาน meeting กับ Honda Night ที่เกิดมานี่ตั้งแต่ปี
อืม
2013
อ่าฮะ
ครับผมใช่ครับแล้วก็ครั้งนี้ที่จัดเนี่ยก็
อื ม
วัตถุประสงค์เลยคือไม่ได้จัดมาค่อนข้างนานเพราะว่าเมื่อปีที่แล้ว
อ่า
เราจัดกันไปคือล่าสุดคือปีที่แล้วเลย
อ่า
และปีนี้ยังไม่มี
ปกติจัดทุกปี
ค่ะ ใช่ปกติจัดทุกปีแล้วซึ่งครั้งนี้ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะก่อนจะเป็น
อ๋อ
Honda Face เนี่ยเดี๋ยวจะมี Honda Face
อ่า อ่าใช่
ในเดือนหน้า
อ่าใช่ใช่
พอดีใช่ก็เลยจัด pre Honda Face ขึ้นมาก่อนก็เลยเป็น Honda Night ขึ้นมาเลยแล้วกัน
อ่า อ๋อ
เหมือนเชิญชวนเพื่อนๆมาก่อนเลย
อ่า
ดูซิกระแสเป็นไงบ้างนะตอนนี้หลังจากที่เจอโควิดกันมา
แล้วเป็นไง
โอ้โหล้น ล้นอีกแล้วอ่ะ
<laughs> ข้างหลังเยอะมาก
ล้นอีกแล้ว
นี่คือแบบข้างในแค่แบบนิดเดียวไม่เยอะเลยโหข้างหลังแบบเมื่อกี้เดินมาฮะแทบจะโดนถีบโดนต่อยกลับมานะเหมือนจะเจ็บตัวยังไงไม่รู้เขาบอกแต่งตัวกวนตีนมากนะน้อง
ฮะฮะ <laughs>
แล้วปกติจัดที่ไหนครับ
ปกติเลยเนี่ยคือผมจะมีก็จะหาสถานที่ให้กับเพื่อนๆแหละครับใช่ไปเรื่อยๆในที่ไหนที่มันว่าโอเคเขาสถานที่เปิด
อ่า ไปเรื่อยๆ อืม อ่าฮะ
ให้ยินดีให้เราเข้าไปจัดเราก็โอเค
อ่าอ่าอ่า
ก็สนใจที่จะไปครับผมก็หลายๆที่ครับที่เราก็ไปมาแล้วใช่ใช่
อ๋อ หลายๆที่ใช่ไหม แล้วที่นี่คือที่ไหนครับเราจัดอยู่ที่ไหนตอนนี้
ที่นี่ก็คือ ตลาด Walking Market
อยู่ที่
อยู่รามอินทรากม.9 ครับ
อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่รามอินทรากม9
ครับเป็นตลาดใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ประมาณสัก
อ๋อ
5-6 เดือน
อ๋อ
ใช่แล้วก็พอดีผมได้รู้จักกับทางพี่เจ้าของเขาพอดี
อ๋อ
ก็เลยเห็นดูว่าเราก็มาช่วยกันดูตลาดอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ผมก็เลยสร้าง community ให้ครับประมาณนั้นก็
เหมือนกับว่าสร้าง ให้มันบูมหน่อย ใช่ครับโอเค อ๋อ
ค่อนข้างวันนี้ก็ถือว่าทะลุครับ
ตอนนี้สปอนเซอร์ที่อยู่ในงานของเราเนี่ยเยอะไหมครับประมาณกี่เจ้าได้
ครับ สปอนเซอร์จริงๆแล้วไม่เยอะครับใช่คือในครั้งนี้ผมตั้งใจให้มันเป็น
ที่มาหาในงานเราวันนี้ อ่า
เป็นงาน meeting เราไม่ได้จัดเป็นอีเวนต์เรามากันแบบความอบอุ่นเลยเพื่อนพี่น้อง
อ๋อ ใครอยากจะมาก็มาอ๋อ
ก็มาใช่ใช่แต่ว่าครั้งนี้มันเป็น อยู่ในตลาดผมก็เลยจัดธีมขึ้นมาว่าเป็น Honda Night มา Market ไปเลย
เอาเป็น market ไปเลยก็คือมีขายของเมื่อกี้ผมเดินมาโอ้ของขายเยอะมากเลย
เป็น market ไปเลย ใช่ใช่ ใช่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 ครับ
อ๋อ ได้ครับผมเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อนะฮะว่าในงานมันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นรถซิ่งรถแรงนะฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะขอบคุณนะครับ
ได้เลย ผมครับครับ
ครับผม นะฮะเราเห็นกันอยู่เนี่ยคือจะเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะของแว็กวันนะฮะนี่นะฮะนี่คือของแว็กวันทั้งหมดเลย นะครับ นะครับสวัสดีครับอันนี้เป็นบูธของ
แว็กวันค่ะกิจกรรมมาให้กดไลค์กดแชร์แฟนเพจของแว็กวันคาแคร์ค่ะ
จ้ะ
รับฟรีไปเลยค่ะแชมพูล้างรถค่ะ
โอเคครับผม
อยากให้มาร่วมสนุกมาร่วมกิจกรรมกับหนูเยอะๆนะคะค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะมีproduct ใหม่ของ
นี่เป็น product ของแว็กวันนะครับ
อันนี้จะเป็น น้ำยาเคลือบกระจกรถยนต์แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวฉีดล้อรถเพื่อความเงาค่ะ
อ่าฮะ จ้ะ อ๋อ
มากมาย
อันนี้คือมีจำหน่ายหมดเลย
ใช่
ครับแล้ว ตอนนี้ลูกค้านะครับในงานของเรานะครับคนที่มาเดินเล่นนะค่อนข้างเยอะมากนะครับเยอะมากนี่รถข้างนอกมาเนี่ยยังเป็นแถวเรียงกันเข้ามาเลยนะครับนะตรงนี้นะครับเป็นบูธของ 4Lab นะครับก็คือจะเป็นพวกสินค้านะครับเครื่องยนต์นะครับทำห้องไอเสียทำเสื้อทำลิ้นทำฝานะครับค่อนข้างเยอะมากนะครับนี่นะฮะคันนี้เป็น EK9 นะ EK9 K24 Turbo นะฮะคันนี้น่าจะใช่นะครับคันนี้ก็น่าจะเป็น K Turbo เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเครื่องน่าจะคนละ step อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ที่นี่เขาจะเน้นสีแดงนะครับสีแดงนะครับก็เป็นของ 4Lab นะครับ
Power hungry fantasies cause insanity. It's family that gives you power like Stan Lee. Not a cow, but a stampede. Understand me? Cause when your head's in the clouds and you can't see, that's when you fall for that old trick, divide and conquer. But multiply with that many times stronger. I got a team, so my dream's gonna last longer. And I don't fall for the schemes from fast talkers. If you wanna go fast, walk by yourself. If you wanna go far, walk with someone else.
สวัสดีครับพี่
มึงใครเนี่ย เฮ้ยมึงใครมึงมาก่อนว่ากูใคร
ดับเครื่องก่อน
อะไร
คุยกันก่อนดี
ไม่คุย
เนี่ย
ถ่ายรายการกันอยู่
ก็ถ่ายอยู่เหมือนกัน
มึงทำอะไร
มาเดินเล่น
อ้าวดับเลยพัง
<laughs> พี่โก้นะครับพี่โก้นี่ฮะเคยดู The Fast ไหม ถ้าใครเคยดู The Fast นะ3 คันที่ไปปล้นบนเทรลเลอร์ เนี่ย ไม่ใช่ นี่เลย มีไฟสีเขียวเป็นไงอะโถปาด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 เนี่ยนะสามคันเหมือนกันเลย เทียบ
City, state, or planet better. Mental syndromes that break us down by skin tone should have been gone. And in the past, like Flintstones, we sing songs to wake you up like ringtones.
ก็นั่งไม่ได้วะ ดูดิเบาะแม่งเล็กนิดเดียวเอง
If you wanna go fast, walk by yourself. If you wanna go far.
มาจากไหนครับเนี่ย
วิงครับวิงทีมงาน Honda Night อยู่แล้วฮะ
วิ่งนะฮะ ทีมงาน Honda Night อยู่แล้วนะครับถ้าเจอบนถนนก็
อ่า อย่าดันนะฮะ
อย่าดันนะครับ
ใช่ เดี๋ยวรถดับ
เดี๋ยวรถดันนะครับนะฮะคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย
ครับผม ใช่ คันนี้ไม่ทำแล้วอันนี้เป็นเครื่อง B16B
อ๋อ B16B เดิมๆนะฮะ
เดิมๆโรงงานใช่ครับ
ใช้งานอย่างเดียวโลดแล้วก็เอาไว้นั่งกับสาวๆนะฮะ
ใช่ ใช่ กับแฟนดีกว่ากับแฟน
อ๋อกับแฟน
ครับ
เฮ้ยทำไมออกตัว
แฟนคนอื่น
เฉียบ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับผมแนะนำหน่อย
ชื่อกรณ์ครับ
ชื่อกร
ครับ
ครับผม
คันนี้ก็วาง K24 ครับ
วาง K24
ครับ
นะครับ K24 เป็น NA
ครับผม
ครับผม4ลิ้นด้วย
ครับ
นะครับคันนี้ทำอะไรไปเยอะไหมครับเครื่อง
ก็ทำทั้งตัวเลยครับลูกก้าน
ทำทั้งตัวเลย
แคม สปริงวาล์ว รีเทนเนอร์ คอยสี่ลิ้นครับ
อ๋อคันนี้จูนเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้จูนครับจูน
อ๋อยังไม่ได้จูนนี่ใช้กล่องอะไรหรือว่า
อันนี้ใช้ซีรีส์2ครับ
อ๋อ คาดว่าประมาณสักกี่ม้าบน dyno
น่าจะ300ครับ
อุ้ย300เลยเนอะโอ้ย
ครับ
NA K24 300ก็
ตอนแรกไปจูนมาแล้ว แต่ว่าเป็นแคมอีกตัวหนึ่งได้290
อ๋อคือเปลี่ยน cam แล้วจะขึ้น stage ใหม่
ใช่ครับ
จะเปลี่ยน cam แล้วขึ้นไปจูนใหม่ใช่ไหมครับอ๋ออันนี้ก็คือเครื่องทำทั้งตัวอยู่แล้วเนาะฮะเวลาเจอนะฮะบนถนนนะครับเหมือนที่ผมบอกนะครับหลายคันแล้วที่เราเห็นกันมาวันนี้นะครับ
ใช่ใช่
ยกคันเร่งไว้ก่อนนะฮะรอเชิงก่อนอย่างนี้ย่ำทีเดียวน่าจะหายครับนะฮะโอเคครับขอบคุณนะครับน้องออนสวัสดีคร
ครับ
The song of unity, I sing along fluently.
ับ นี่ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของรถกันว่าทำอะไรไปบ้างนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวกับกล้องหน่อย
ลอตครับ
คันนี้เครื่องอะไรทำอะไรไปบ้าง
เป็นเครื่อง L15 ครับ แล้วก็
L15
ใช่ครับ แล้วก็เซตเทอร์โบ
อ๋อเป็นเซตโบใช่ไหมคือเครื่องเดิมมัน
ใช่ครับ
L12
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็คือเป็นเซตโบของเครื่องอันนี้คือเครื่องแจ๊ส
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็คือ body แจ๊สนะครับเครื่องเป็นเครื่อง L15 นะครับ
ครับ
ก็คือเอามาเซตเทอร์โบเพิ่มตัวนี้ม้าอยู่เท่าไหร่
455 ครับ
ดูนะฮะ body ขนาดนี้
ทำจาก HP Service
body ขนาดนี้ฮะ400กว่าม้า มันเอาอยู่ไหมครับเนี่ย
อยู่ครับ
อยู่ครับ
ครับ
ไม่น่าจะแปลกนะครับ torsion bar ครบเลยครับข้างล่างแหมการไหลกันถ้าเต็มที่นะฮะอันนี้เป็นเทอร์โบอะไรครับผม
TD06 ครับ
อ๋อ TD06 นะฮะเครื่องนี้คือทำทั้งตัวไหมครับหรือว่าอ๋อครับเครื่องทำ
ทั้งตัวครับ มีลูก
ก็คือทำรองรับบูทมาเลยใช่ไหมครับโอเค แล้ว ล้ออะไรบ้างครับช่วงล่างเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ช่วงล่างเป็นเฮดไดครับ
เป็นเฮดไดนะครับอ๋อยางเป็น R1R อ๋อท่อก็ ไทเททั้งเส้น อ๋อท่อเป็นไทเททั้งเส้นนะฮะแล้วก็ระบายความร้อนค่อนข้างดีนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
4, 5, the tribe grows beautifully. The song of unity, I sing along fluently. Different strokes for different folks, but when we roll different boats, it gets difficult. When we band together and
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กาลีอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าผมตีมาแล้ว1,500
Should have been gone. And in the past, like Flintstones, we sing songs to wake you up like ringtones. We're one tribe and unified, we're strong like King Kong. If you wanna go fast, walk by yourself. If you wanna go
นะฮะวันนี้ ET ก็ไม่ไหวแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมขอลากันไปก่อน เทปหน้าเรามีกิจกรรมอะไรมันๆสนุกๆมาให้ดูกันอีก ติดตามผมด้วยนะครับ ไปแล้วจ้า